ก็คงไม่มีอะไรเยอะเนาะ
ครับ
วันคล้ายวันเกิดของเราก็เหมือนกับ วันที่แม่ลำบากที่สุด นะวันนั้น ขอให้มีความสุขแล้วกัน
เดี๋ยวผมจะขอตัวไปทำสังฆทานที่วัดกกตูมก่อนนะครับ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมา เนาะจ้าจ้า
Happy birthday จ้า
Happy birthday เด้อ Happy birthday เด้อ
กี่ขวบแล้ว
เท่าไหร่นะ3
37
37
ผมซื้อของมาแล้วครับ
มีแตงโมเปล่า
แตงโมยังไม่ได้มีไป
เอาไปด้วยก็ได้ เอาไปสัก5 ลูก เอาตรงไหนก็ได้ไปสัก5 ลูก
มีแล้วลูก
ถุงใหญ่นี่
มีแล้ว
มีแล้วลูกหนึ่งที่เอ็มเดอร์บอก
มีแล้วลูกหนึ่งมีแล้วลูกหนึ่ง เอามา4 ลูกพอครับลุงพล
เอาไป5 ลูก
5 ลูกนะลุงพล นะครับมอบให้ที่วัดอีก5 ลูก
มอบกันไปมอบกันมา
ไปถวายพระ
ทำบุญค่ะ
ช่วยเลยเลย
ช่วยสาธุอนุโมทนาบุญด้วย
คู่ซีผมไปไหน
นี่คู่ซีอยู่นี่
ไหนเพื่อนผมอยู่ไหน
นี่
ตามหาเพื่อนชุดสีฟ้า
ลุงพันธุ์
โอ้
ลืมผมหรือไงเนี่ย
จะไปปาด
ลืมแล้ว
อ่ะลุงพลก็มอบให้ทางวัดด้วยนะครับ
ลุงพันธุ์สาธุ
ลุงพันธุ์กับลุงพล ลุงพันธุ์มาอยู่กับลุงพลแล้ว ลืมพี่ลืมแมงกะบี้แล้ว
พรุ่งนี้พามากี่ลูกแล้วก็ใส่บาตรละลูกครับ
ค่ะบาทละลูก
ใส่บาตรเลย
วางใส่บาตรเลย
ยังดีนะไม่ใช่ทุเรียน
โอ้
หนังเลย หนังเลยเนี่ย
โอ้ย
โอ้ ค่ะ
เด็กกับบ้านเหรอเด็กกับบ้านตัวยังไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดู ไปดูนะคะแมงกะบี้นะคะ
พี่แมงกะบี้กับ อะไรนะ เขาก็จะไปทำบุญนะคะไปสังฆทานนะคะเอาสังฆทานไปที่วัดบ้านกกตูมนะคะเพื่อนบอกว่าค่ะเป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะของแมงกะบี้นะคะ ค่ะ ก็จะไปทำงานที่ ไปที่วัดบ้านกกตูมนะคะ ไปทำสังฆทานนะคะ ไปถวายที่วัดบ้านกกตูมนะคะ วัดที่แม่ถิ่นอยู่นะคะ บ้านแม่ถิ่นอยู่บ้านกกตูมนะคะ ก็ไปวัดตอนเช้าก็ไปวัดบ้านกกตูมเขาก็จะไปทำที่นั่นนะคะ ค่ะ
ผู้สีต่างวัย
อะไรครับอะไรครับ
เสร็จจากภารกิจไปสังฆทานแล้ว มาช่วยคุณ
มาครับมาครับ
ถ้าไม่มาวันนี้เราขาดกัน
เอาขาดกัน มาครับมาครับมา โอเค
มาบ่แม่นโทรศัพท์ไปรับ
ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนแล้ว
ขอตัวไปวัดกันนะครับผม
ไปขายมะพร้าวเนี่ยครับลูกค้ามาซื้อมะพร้าว
ไอ้บ้านนอกเอ้ยกระเบื้องมือ
ของลุงพลอ่ะ นะครับอันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆของแมงกะบี้เนาะนะครับมอบให้ป้านอกเลย
ก็เอาให้มันเลยแก้เดิมให้
ฝอยทองครับฝอยทอง เอาไปแบ่งเพื่อนเลยนะครับ ครับผม โอเค ครับ
ค่ะแม่กระบี้ก็ให้ฝอยทองนะคะ กับไทยบ้านนอกนะคะ ไปแบ่งเพื่อนกินนะคะ ฝอยทองหวานมากเลยนะคะ
โคราชบ้านไหนเนาะเนี่ย
แม่กระบี้กับเบนเดอร์นะคะ ไปทำเอาสังฆทานไปแล้วนะคะ ไปถวายวัดบ้านกกตูมแล้วค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะโปรดติดตามแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่บุญถิ่นหน่อยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ